ฮัลโหล皆さん今何時ですかกลับมาที่เรื่องของคำกริยาอีกแล้ว คราวนี้เราจะพาไปผันคำกริยาให้เป็นรูปสามารถนะคะ รูปสามารถจะใช้ตอนไหนก็ใช้บอกว่าเราสามารถทำกริยานั้นๆได้ เริ่มกันที่กลุ่มที่หนึ่งนะคะ กลุ่มที่หนึ่งหน้า ます เป็นแถวเสียงอิ ให้เปลี่ยนเป็นแถวเสียงเอะแล้วบวกด้วย ます เหมือนเดิม เช่นคำว่า いきますいきます ก็จะเปลี่ยนจากคิเป็นเค いきます เปลี่ยนเป็น いけます จากแปลว่าไปเฉยๆก็จะกลายเป็นสามารถไปได้ หรือคำว่า のみますのみます จากแปลว่าดื่ม เปลี่ยนเป็น のめますのめます ก็จะแปลว่าสามารถดื่มได้ หรือคำว่า かきますかきます เปลี่ยนจากเป็นเคก็กลายเป็น かけますかけます ก็จะแปลว่าสามารถเขียนได้ กลุ่มที่สองนะคะ ง่ายเหมือนเดิมเลยก็คือตัด ます แล้วเปลี่ยนเป็น られます เช่นคำว่า たべます กิน เปลี่ยนเป็น たべられます ก็จะแปลว่าสามารถกินได้นั่นเอง หรือคำว่า ねますねます ตัด ます ออกแล้วเติม られます ก็จะกลายเป็น ねられます ก็คือสามารถนอนได้ กลุ่มที่ สาม ก็มี สองคำเหมือนเดิมนะคะ คือคำว่า します กับ きますします เราจะเปลี่ยนเป็น できます ยกตัวอย่างเช่นคำว่า 勉強します勉強します ก็จะเปลี่ยนเป็น 勉強できます勉強できます ก็คือสามารถเรียนได้ หรือคำว่า 旅行します旅行します ที่แปลว่าเที่ยวเปลี่ยนเป็น 旅行できます旅行できます ก็แปลว่าสามารถเที่ยวได้นะคะ ส่วนคำว่า きます นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น こられますこられます คำนี้ก็จะแปลว่าสามารถมาได้อ่ะมาทวนกันอีกรอบนึงนะคะ กลุ่มที่หนึ่งหน้า ます เป็นแถวเสียงอิให้เปลี่ยนเป็นแถวเสียงเอะเช่นคำว่า いきます เปลี่ยนเป็น いけます กลุ่มที่ สอง ตัด ます แล้วใส่ られます แล้วก็กลุ่มที่ สาม มี สองคำ します เป็น できます แล้วก็ きます เป็น こられます พอจำกันได้ไหมเอ่ยจ้ามาตาคอนโด。